สบายดีและสวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาแห่ต้นกันหลอนนะครับ หรือว่าต้นเงิน อยู่ที่วัดสร้างเหวยเมืองศรีสัตนาคนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ที่ฝั่งสปปลาว ตอนนี้กำลังกำลังเริ่มจะแห่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเซิงนะครับ กำลังเซิง
ฮัลโหล
บาก็
อ้าวขอ
กำลัง
ประกาศ
ตั้งพิธีนะครับ
แจ้งถึงเจ้าของรถเนาะจอดอยู่ข้างซิมย้ายให้แน่เด้อเพราะว่าขบวนแห่เฮาเสด็จไปทางนั้นเนาะพัทสิมมาเด้อย้ายออกให้แน่
กำลังย้ายรถครับกำลังย้ายรถมาแล้วครับทุกคนครับ สาธุเอาบุญร่วมกันนะครับใครพิมพ์สาธุขอให้เจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานเงินคำไหลมาเทมานะครับ ไม่ขาดสาย กินอย่าจก กินอย่าบกจกอย่าแห้งนะครับผม
รอรอเอาเตรียมตัวเด้อ
เริ่มแล้วนะครับ ไปครับ
โดยในมนต์เลยครับ
นะครับ เริ่มแล้วนะครับ วนรอบสิมพัทธสิมมานะครับ สามรอบ
รอรอรอ
เด็กๆก็มาเก็บ กระพึกนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าขนหาแก้ว เราจะพับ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 เงินนะครับ พับเงินแล้วก็ใส่ข้าวใส่ดอกไม้อะไรแล้วก็มา แล้วก็มาโยนนะครับ แล้วก็มาหว่านนะครับ ก็ เด็กน้อย ก็จัดการ ญาติกันเก็บนะครับ ลวดลายศิลป์นะครับ นะครับ ก็จะพับแบบนี้นะครับ เราจะพับแบบนี้นะครับ แล้วก็หว่าน ผ่านไปรอบแรกนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับ โอ้เด็กๆญาติเงินกันนะครับ นี่ก็เป็นต้นของทีมงานเรานะครับ